ไม่ต้องกลัวแม่ฮะ
เคยมาเกือบสองปีแล้วครับ
อ๋อเคยมาเกือบสองปีแล้วกูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวล่างปวดสะโพกข้างซ้ายชาลงปัจจุบันล้มเหลวไม่ดีขึ้นทั้งวิทย์ทั้งใสเบอร์เบอร์ไม่โป่งเนื้อตัวงกเงินเหี้ยอะไรงกงกเงินเงินอ๋อ
เหมือนคนแก่
เหมือนคนแก่เลยอายุอะไหรละ
เบอร์ห้าสิบสี่เต็ม
ห้าสี่เต็ม ไม่เคยเล่นยามาแน่ดีอะ
ไม่เคยครับ
โอเค
เซ็นชื่อตัวเองก่อน ครับ มาใครเอ่ย
คนเดียวครับ
มาจากจังหวัดไหนวะเนี่ย
นครสวรรค์ครับ
โอ้โหนครสวรรค์ เขาที่แล้วมานี่มันโดนตีมันทำอะไรไปวะ
ไม่ทำอะไร
อ๋อโอเค
เสริมเสริม
อ๋อเคยคราวนี้ต้องจะอยากจะดูว่ามีอะไรใช่ไหม อ่าให้เลย โอ้ สิบกว่าคิวแล้ว อันนี้งดเหล้านี่งดเด้าได้ไหมเนี่ย เข้าพรรษาเนี่ย ไม่งดนะยังเด้าเหมือนเดิม ไหนใกล้ มีดกูนี่แบบ กูเปลี่ยนเล่มบ้างดีกว่าเว้ยของใครเอามาให้กูใช้ลองไม่รู้อันนี้ ให้หรอกของไม่ใช่เขาคือของเขาแหละ ไม่เอาอันนี้พอหลับตา อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนวันสุขังโตโนมะออกมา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 อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีตินี่กูใช้มีดมึงนะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกายเยออกมาออกมาออกมาอันนี้ไม่ใช่มีดกูนะมีดใครไม่รู้มาให้กูใช้ของไอ้นั่นข้างหลังอ่ะไอ้โอ้โหเอ้ยพอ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 ไอ้ลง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 กูขอโทษลงมาลงมาลงมา ลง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 โอ้โหไม่เป็นไรอะคุยกันนี้แหมทำไมชีวิตมันล้มเหลวจังเลยฮะ ชีวิต
ลันครูบาอาจารย์
มันลั้นครูบาอาจารย์ ชีวิตไม่มีอะไรเลยเอาว่ามาเอาหมากไปไหม
ขอหมาก
หมาก
หนึ่งท่าน
ว่าแล้วเอาหมากไหม บอกมาแก้ไงจะได้เขาแก้ถูก
ก็ให้มันทำอย่างเก่า เคยทำอย่างไรให้ทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะปล่อยให้เบา
จะปล่อยให้เบา
ให้ให้ให้ทำงานทำการได้มันขอจังให้หายให้ทำงานได้ให้เลี้ยงตัวมันเองได้ทุกวันนี้มันศูนย์แล้ว
อืมแล้วไปกดเขาทำไมล่ะปล่อยสิ
มันลั้น
ลั้นยังไงว่ามาดิ
มันยึดคนมันไม่ยึดครูบาอาจารย์
อ๋อยึด
ตามเมียเมียไม่ตาม
อะไรวะ สามเมีย
ไม่ใช่สามเมียตามเมีย
ตามเมีย อ๋อไอ้ห่าเหี้ยเชื่อเมีย
เชื่อเมีย
ไม่เชื่อครูบาอาจารย์
ใช่
โอ้ยจังไรเหี้ยเสือกเชื่อเมียนะไอ้เหี้ยดีนะกูไม่เคยเชื่อเมีย
มันรักเมียทำภาษามนุษย์
มันรักเมียใช่ไหม
รักเมียได้ดี
แล้วมีนามเอาดิแล้วมีนามว่าอะไร ชื่ออะไรปูอะไร อ่ะปื้มไอ้เหี้ยหมากเร็วหมากหมากปูอะไรเนี่ยไม่รู้แปลไม่ออก อ่ะกินหมากก่อน ไม่เคยได้ให้กินหมากเลยมั้งเนี่ยฮะ เอานี่เอามาจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มปูนหน่อย แหมไอสัตว์ เชื่อเมีย นี่ไงบอกแล้วอย่าเชื่อมากเมียในสัตว์ครูบาอาจารย์ไม่ชอบ
ขอบคุณครับ
เอ้าหลุดแล้วเหรอ ชิบหายแล้วไอสัตว์โอเค พอแล้วไอ้เหี้ยกินหมากฟรีมึงหลุดแล้ว มึงเอาขายก่อนไอสัตว์ไอ้เหี้ยหลุดเฉยเลย กูรู้แล้ว
ได้มาไปคำหลุดเลย
กูกูไม่รู้เลยว่าไอ้เหี้ยแม่งอะไรเขาบอกเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเป็นมันเป็นสายครูบาอาจารย์อะนะเอาเอาลงมาใหม่เอาลงมาใหม่เอาเอาลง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 กินหมากใหม่ลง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 ไอ้เพื่อนลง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 มาลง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 กูบาระยะ
<laughs>
เออใบนี้ได้กินแล้ว แม่ ตัดมาก่อนกู เป็นไง เชื่อเมียไม่เชื่อครูบาอาจารย์ลั้น
มันไม่ค่อยเชื่อเรื่องทางนี้
โอ้ไอสัตว์ไม่เชื่อเรื่องนี้เสือกมาหาคุยนี่ฮะ
คนรุ่นเก่าจะทำเป็นหัวคนรุ่นใหม่
คนรุ่นเก่าทำเป็นหัวรุ่นใหม่ด่าเยอะๆเดี๋ยวจะบอกมันให้ ไงต่ออีก
สัมผัสทางนี้มาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่เชื่อเลย เชื่อแต่เมียเชื่อแต่คนอื่น
ไม่เชื่อมั่นตัวเองไม่เชื่อมั่นครูบาอาจารย์
อืม
ถึงได้เป็นอย่างนี้
ปล่อยเขาเถอะขอแล้วกันให้เขาทำงานได้ ให้สุขภาพร่างกายเขาไม่เหมือนคนแก่รู้ไหม
เขาถึงมาวันนี้ไงล่ะท่านเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อก็
มาขอพรมาขอบารมีจากท่าน
โอ้โอ้โอ้ เอา ขอพรขอบารมี ปล่อยร่างเขาให้เขากลับไปทำงานได้ รู้ไหมเดี๋ยวบอกมันให้เดี๋ยวสอนมันให้รู้เปล่าคราวนี้ได้รู้เรื่องแล้วสองปีแล้ว กูยังไม่รู้ เออไอ้ถูกเดี๋ยวก็บอกมันรู้ตัวอยู่มันอ่ะ อ่าค่อยๆถอนไปนะลงมากไอ้เหี้ยร่างแม่งไม่ไหว ถอยไป อ่ะ ไปถอยไป อ่ะเอาให้เขาคลายหมากเลย กูหอมแล้วตอนนี้ไอสัตว์ทอดกงทอดไก่นะเนี่ย กูแดกแต่ไข่ไอ้เหี้ยไก่ไม่ได้แดก ไปทำตามที่ว่าเขาเขาบอกว่าเราอ่ะเราไม่เชื่อทางเนี้ย คราวนี้เขาบอกว่าลงลงลงไปบูชงบูชาอะไรที่ว่าอยู่ในตัวเรา
นั่งนั่งไม่ได้เลยนะครับอาจารย์
อืมเขาเขากดอยู่
เคยเป็นบัตรรักษาอย่างไรก็ไม่หาย
เขาเขากดอยู่ไงเราต้องอย่าไปเชื่อทางอื่นเขาบอกขอให้ยึดมั่นในครูบาอาจารย์
ครับ
อย่าไปเชื่อเมียมากไอสัตว์ตามเมีย
แต่ตอนนี้มันจบไปหมดแล้วครับอาจารย์
อ่าโอเคตอนนี้มันศูนย์แล้วก็จบก็เริ่ม restart ใหม่แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็บูชาดี
ครับ
แล้วจะดีขึ้นเชิญ ไปดูในคลิปย้อนหลัง
อาจารย์ผม สักมา
เอามามามาหันถอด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 
หันหลัง
หันหลังแม่ กู มาหันหลังมา เอาวะขอให้ดีขึ้นนะชีวิตนะกูก็บอกชี้ทางให้ละนี้เหลือแต่ที่มึงปฏิบัตินี่แหละ ว่ามึงจะปฏิบัติยังไงแบบไหนรู้ป่ะ แหม ไปเถอะต้องปฏิ ฮะ ทองเอาทองเขาใช่ไหมโอเค หอมเหลือเกินไก่ แต่กว่าจะถึงเย็นในสัตว์แม่งเหี่ยวมาแล้วไก่ เดี๋ยวให้พระก็ฉันก่อนแล้วค่อยทำ ฉันเช้าก่อน อันนี้แปะบ้านนะ ไปแปะบ้านนะ ไปนะ เอาไปไปปฏิบัติละเชิญ บอกเขาจุดธูปขอขมงขมาอะไรต่างๆแล้วจุดฐานนี่ก็ได้
จุดที่ที่ที่หนัก
ที่ที่เออที่ผมก็ได้เนี่ยที่สำนักก็ได้แล้วจุดที่บ้านด้วยนะไปไปบอกไปจะเปลี่ยนตัวสมัย เอามาคิวต่อไป
ที่ดอก
จุดสี่ดอก ข้างหน้ามีอยู่เอานี่ฟอสซิลไปด้วย